ข้าวผัด โกโก้ หิวยัง หืม โอ้โห นุนข้าวนึ่ง อันนี้ข้าวสวยใช่ไหมลูก ดูที่มีใครรอกินบ้าง โอ้โห สองขาว สองขาว ถุงทอง ข้าวปั้น โอ้โห นู่นนู่นเขานั่งรอดูเห็นไหมนู่นเห็นไหมนั่งรอแบบเรียบร้อยมากเลยเห็นไหมนะเห็นไหม เห็นไหม สาวอ้อน ข้าวต้ม ทองดำ นั่นแน่ นั่นแน่ ข้าวผัด
โก้ไป
นำหน้าเลย
ไปโก้ไป
นั่งแบบเรียบร้อยมากลูก โก้ครับ อ้อน แล้วใครขาดใครเนี่ย ขาดป้าตังเหรอลูก ป้าตัง ข้าวปุ้น ข้าวจี่อยู่ไหน เรียกสิ ทองครับ ไหนไหนไหน ขาดใครอีก ขาดใคร ป้าตังมายังป้าตังอะ ป้าตัง มายังป้าตัง ข้าวปุ้น ข้าวจี่ เร็วเร็ว เร็ว ได้เวลาหม่ำแล้ว เร็วเร็ว นั่น ไข่กระโดด ทองดำ ทองดำ อย่าทำน้อง นี่ข้าวนึ่ง ไหนไหนไหน ข้าวสวย สวยมาก สวยไหม ถุงทอง มาเตรียมตัวแล้วลูกเร็ว เร็ว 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 นี่นี่ลูกชายข้าวปั้นนะคะ ข้าวปั้น ข้าวนึ่งเหรอนึ่ง ข้าวนึ่งเหรอลูก ทองดำ ทำน้องโดนนะลูกนะ รู้เปล่า นั่งเฉยๆเลย โน่นข้าวผัดเขานั่งเรียบร้อยเห็นไหมโน่น ดูดูน้องโน่น น้องทำนั่งเรียบร้อยโน่นเห็นไหม ใครขึ้นมา ดูสิ ป้าตังเปล่า ก็จีก็ปุ้นยังไม่ขึ้นมาเลย แล้วก็เชอรี่อีก รอก่อน รอก่อน รอเชอรี่ แล้วก็ป้าตัง ข้าวจีกับข้าวปุ้นด้วย อันนี้ข้าวสวย ไหนใครขึ้นมาใครขึ้นมา ข้าวต้ม โอ้โหทำอะไรลูกข้าวปั้นเนาะ หืม รอแป๊บนึงลูก รอป้าตังขึ้นมาก่อน ป้าตังข้าวจี่ข้าวปุ้น นานนานใครขึ้นมาจัดการที่น่ะ ทองดำ ดำ ข้าวผัดนั่นน่ะ ดูที่ใครขึ้นมาลูก นั่นน่ะ ดูสิ นู่นน่ะนอนมองดูน่ะ บ้านครับ ข้าวสวย โก้ครับ โก้ โก้ครับ อือหือข้าวปั้นหล่อแล้วลูกหล่อเลย ข้าวผัดทองดำข้าวต้ม อ้อนข้าวสวย นี่คือข้าวนึ่งเดี๋ยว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  โก้ โก้ครับ โก้ โกโก้จมูกดำ ข้าวปั้นข้าวสวย ข้าวผัด ทองดำข้าวต้มอ้อน ใครมาอ้อนตรงนี้ใครมาอ้อน โก้เหรอลูก อืม ป้าตังมายังละลูกป้าตังมายัง พี่ป้าตังมายัง โอ้โหดูเขาหาว แม่แม่เมื่อไหร่จะเทอาหารให้ผมเชียร์ทีแล้วครับ ผมหิวแล้วนะ ป้าตังมายังลูกป้าตังมายังป้าตังข้าวจี่ข้าวปุ้นเชอรี่ ปันครับ โกโก้ครับ อ้าว ทอง โอ้ ไปเตรียมตัวเลยเลยเสร็จแล้ว ชามของใครเตรียมจองกันเลยนะ ไป
อะไรอะพ่อ
โอ้ยโกโก้ไอ้ลูก
หืม อะไร
ไปจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า